สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ข้อเข่าเสื่อมรักษาได้ด้วยตนเอง รวมวิธียืดคลายให้หายปวดเข่า เขียนโดยคุณซะกะอิ ซินตโร ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาอาการบาดเจ็บของนักกีฬาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้แบ่งออกเป็น 4 คอนเซปต์ด้วยกัน คือ 1. 4 กฎยืดเส้น 2. 4 ท่ายืดเส้นพื้นฐาน 3. ท่าคลายกล้ามเนื้อ และ 4. 5 ท่าแก้อาการค่ะ มินแนะนำให้คนที่กำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้นะคะ ดูสรุปหนังสือที่เป็นรูปภาพของหนังสือเล่มนี้ในเพจสรุปให้ค่ะ จะได้เห็นเป็นภาพว่าเราจะต้องยืดท่าไหนบ้าง เพราะบางทีถ้ามินอธิบายไปเนี่ย เราอาจจะนึกภาพไม่ออกค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เข้าไปดูในเพจสรุปให้นะคะ เริ่มกันที่คอนเซปต์แรกคือ 4 กฎยืดเส้นค่ะ กฎข้อแรกในการยืดเส้นคือให้ใช้ท่าที่แนะนำตามผลการทดสอบของในหนังสือ กฎข้อที่ 2 เจ็บกำลังดีเป็นเกณฑ์ขณะยืดเส้นค่ะ คือขณะที่เรายืดเส้นเนี่ย มันจะรู้สึกเจ็บในส่วนที่เราตึง เขาแนะนำให้เรายืดในระดับที่เจ็บกำลังดี ไม่เจ็บมากเกินไป แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะถ้าเจ็บมากเกินไปเราจะบาดเจ็บได้ค่ะ กฎข้อที่ 3 ยืดหลังอาบน้ำก่อนเข้านอน หลังตื่นนอน 3 เวลาด้วยกัน และกฎข้อที่ 4 ทำทุกวันต่อเนื่องกัน 3 สัปดาห์แล้วจะเห็นผล ต่อกันที่คอนเซปต์ที่ 2 4 ท่ายืดเส้นพื้นฐานค่ะ ท่าแรกคือให้เราหาเก้าอี้มา 1 ตัว แล้วนำขาข้างใดข้างหนึ่งพาดไปบนเก้าอี้นั้นค่ะ โดยที่ท่าเนี้ยเราจะต้องยืน ไม่ใช่ยืนหันหาเก้าอี้ค่ะ แต่ว่ายืนออกจากเก้าอี้ แล้วก็เอาขาพาดไว้บนเก้าอี้ เสร็จแล้วก็ให้โน้มตัวเราไปทางที่เรายืดขาค่ะ เพื่อเป็นการยืดข้อเข่าของเรา ใช้ท่านี้เมื่อเราเจ็บเวลาเดินหรือว่านั่งนานๆ เพราะว่าเวลานั่งหรือเดินนานๆเนี่ยเราจะใช้ข้อเข่าอยู่ในท่าเดิมค่ะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องยืดโดยการยืดขาออกมาแล้วไปพาดบนเก้าอี้ ท่าที่ 2 ยืดและงอเข่าขณะแช่น้ำอุ่นค่ะ อันนี้ตรงตัวตามชื่อเลย ถ้าใครมีอ่างอาบน้ำที่บ้านนะคะ หรือมีกะละมังหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถ ใส่น้ำอุ่นเข้าไปได้เนี่ย ให้เราเข้าไปนั่งในอ่างนะคะ แล้วก็ ทำได้หลายท่าเลย ไม่ว่าจะเป็นยืดขาไปข้างหน้า หรือว่ายืน แล้วก็ก้มตัวลงไป หรือว่าจะเป็นการงอเข่าหรือพับข้อเข่า คือทำท่าไหนก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเป็นการยืดข้อเข่า ให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ท่าที่ 3 ยืดหัวเข่าด้วยลูกเทนนิส ถ้าคนที่ไม่มีลูกเทนนิสนะคะ แนะนำให้หาลูกอะไรก็ได้ที่มันกลมๆ คล้ายๆเทนนิสอะใช้ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็นำลูกเทนนิสนั้นเนี่ยไปวางไว้ใต้เข่าค่ะ แล้วหนีบเอาไว้ ค้างไว้ 30 วิ แล้วก็เปลี่ยนไปหนีบอีกข้างหนึ่ง ท่าเนี้ยช่วยให้พื้นที่ภายในข้อเข่าขยายตัวมากขึ้น และท่าสุดท้ายยืดสะโพกด้วยลูกเทนนิสค่ะ เหมือนเดิมแต่แค่นำลูกเทนนิสนั้นเนี่ย ไปวางไว้ใต้สะโพกโดยที่ให้เรานอนราบลงไปกับพื้น และนำลูกเทนนิสนั้นไปวางไว้ใต้สะโพก ค้างไว้ 1-3 นาทีค่ะ ท่านี้จะช่วยบริหารกระดูกสันหลังกับเชิงกราน ช่วยรักษาอาการปวดเอวและหลังช่วงล่าง ต่อที่คอนเซปต์ที่ 3 ท่าคลายกล้ามเนื้อค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ให้หาเก้าอี้มา 1 ตัว แล้วให้ หันหลังให้เก้าอี้ เสร็จแล้วให้ยืดขาข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ไปพาดไว้บนเก้าอี้ แล้วเราก็ ย่อตัวลงไปด้านหน้านิดนึง โดยการย่อเข่า ย่อขาข้างที่ไม่ได้พาดไว้บนเก้าอี้อะค่ะ แล้วให้เราค้างไว้ 30 วิ เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวและลดอาการหลังค่อม และคอนเซปต์สุดท้าย 5 ท่าแก้อาการค่ะ ท่าแรกให้หาหมอนมา 1 ใบนะคะ โดยง่ายๆเลยคือ ให้เรานั่งเก้าอี้ก็ได้หรือว่ายืนก็ได้ค่ะ โดยให้นำหมอนไปหนีบไว้กับเข่า เอาเข่าหนีบกับหมอนไว้เลย หนีบยังไงก็ได้ไม่ให้มันหล่นนะคะ เราค้างไว้ 30 วินาที เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง ทำให้ข้อเข่ามั่นคงและลดอาการเจ็บเข่าค่ะ ท่าที่ 2 ท่าพันผ้าห่ม อันนี้ทุกคนน่าจะมีนะคะ ผ้าห่ม ง่ายๆเลยคือเอาผ้าห่มที่เรามีเนี่ยไปพันขาตั้งแต่ช่วงเอวลงไปจนถึงเท้าเลยค่ะ พันให้มันแน่นๆ ให้อยู่ท่าเนี้ยจนกว่าเราจะหลับ เพื่อช่วยยืดเข่าและแก้ปัญหาขาหมุนออก และลดอาการเจ็บเข่าได้มากขึ้นค่ะ ท่าต่อไปท่าดึงผ้านะคะ หาผ้านะคะ โดยนั่งบนเก้าอี้ แล้วยืดขาข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหน้า แล้วก็นำผ้านั้นนะคะ ไปพาดไว้ที่ส้นเท้าของเรา แล้วดึงเข้ามาหาตัวเรา ห้ามเอียงข้อเท้าไปมานะคะ ท่านี้จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อน่องที่อ่อนล้าจากการทำงาน ท่าที่ 4 ท่าเหยียบลูกเทนนิส ใช้ลูกเทนนิสหรือว่าลูกอะไรก็ได้กลมๆเหมือนเดิมนะคะ โดยให้เรานำลูกเทนนิสเนี่ยไปวางไว้ที่ใต้ส้นเท้าเราเลยค่ะ ก็คือเหยียบลงไปเลย แล้วกดลูกเทนนิสให้นานและแรงที่สุด เพื่อช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของอุ้งเท้า แก้นิ้วเท้าลอย และท่าสุดท้าย ท่าหมุนกระดูกสะบ้าค่ะ ให้เรานั่งลงไปกับพื้นนะคะ แล้วงอเข่าข้างใดข้างหนึ่งมา แล้วก็ให้เราใช้มือทั้งสองข้างของเราอะค่ะ หมุนหมุนไปที่กระดูกสะบ้าหรือว่าตรงกระดูกเข่าอะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อทำให้น้ำหล่อเลี้ยงภายในเข่าดีขึ้น และกระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อเข่าเสื่อมรักษาหายได้ด้วยตนเอง หวังว่าทุกคนจะนำท่าที่หนังสือเล่มนี้แนะนำไปใช้กับการยืดข้อเข่าของตัวเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จาก Podcast ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย